สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส้มอยู่ที่Portuguese Beach รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศอเมริกาค่ะ วันนี้เราจะมาเอาหอยแมลงภู่อีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ส้มพาพี่ไหนมาเนาะ ดูพี่ไหนนะคะ ตื่นเต้นมาก เห็นดงหอยแมลงภู่แล้ววิ่งเข้าใส่เลยค่ะ ไอ้ดำๆทั้งหมดนี่ก็คือหอยแมลงภู่นะคะ เยอะมากจนขนลุกเลยใช่ไหม พี่ไหนตื่นเต้นมาก ทั้งหยิบโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอแล้วก็มือหนึ่งก็เก็บหอยไปด้วยค่ะ ตามกฎของที่นี่ก็คือว่าเขาไม่ให้เอาอะไรมางัดเอานะคะ ให้ใช้ได้มืออย่างเดียวแล้วก็คนหนึ่งไม่เกิน 10 พาวหรือประมาณ 6-7 กิโลต่อวันค่ะ ปีที่แล้วส้มถ่ายวิดีโอตรงนี้ไป FC หลายท่านคอมเมนต์ว่าทำไมไม่มีคนกินเหรอทำไมเยอะจังนะคะ มีอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าอยู่ที่ตลาดก็ราคาไม่แพงเนาะไม่มีใครที่จะออกมาเอาตรงนี้ไปกินนะคะ และอีกอย่างหนึ่งหอยตรงนี้เป็นหอยธรรมชาติไม่ค่อยสะอาดเหมือนหอยเลี้ยงเนาะหมายถึงว่าเขาหากินกับทรายกับดินนะคะ ในตัวเขาก็จะมีทรายมีดินอยู่ในนั้น แล้วก็จะมีไอ้หมายถึงว่าไอ้ตัวขาวๆจับอยู่บนเปลือกหอยเยอะเลยนะคะทำความสะอาดค่อนข้างยากเลยค่ะ
เห็นแต่ก้นแล้วนะพี่น้องเห็นแต่ก้นแล้ว <laughs> เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย ป๊าป๊า take me that clam, it alive. Give me that clam. โอ้หอยอันนี้ยังมีน้ำอยู่เลยค่ะ นี่เราได้หอยมาแล้วหนึ่งตัว ตอนนี้มันเป็นช่วงน้ำลงนะคะ จะมีพวกปลาหมึกมีอะไรเยอะแยะเลยอยู่แถวนี้แหละ มันขึ้นมาติดก้อนหินแล้วลงไปไม่ได้โหดูที่ไหนสิ ดูซูมให้ดูเลยนะคะ ว่านี่ก็คือหอยแมลงภู่ทั้งนั้นเลย <laughs> เย้ thank you.
เรามากัน 4 คนได้คนละ 10 พาวก็แปลว่าเอาไปได้ 40 พาวค่ะ ครั้งนี้ส้มเอาให้พี่ไหนไปหมดเลย เก็บไว้นิดเดียวนะคะ ก็เอามาต้มใส่เนยค่ะ และหน้าตาของหอยที่แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อวบๆเลยเนาะ มีทั้งสีส้มและสีเหลืองเลยค่ะ หลายๆคนบอกว่ามันเป็นตัวผู้และตัวเมียนะคะ จากประสบการณ์กินหอยนี่มาหลายปี ตัวเล็กจะอร่อยกว่าตัวใหญ่มากเลยจ้า